ค่ะสำหรับใบผ่านต่อไปที่ท่านจะต้องจัดทำนะคะ ก็คือใบผ่านรายการ PV นะคะ การทำใบผ่านรายการ PV ก็คือการบันทึกการจ่ายเงินนั่นเองนะคะ ก่อนที่ท่านจะทำใบผ่านรายการ PV ท่านต้องพึงระลึกอยู่เสมอว่า ท่านต้องมาจัดทำใบผ่านรายการ เจ วี โดยเลือกโอนเงินระหว่างบัญชีนะคะ เพื่อทำการโอนเงินเข้าบัญชีกระแสรายวัน โดยเดบิตบัญชีกระแสรายวัน เครดิตบัญชีออมทรัพย์นะคะ เพราะว่าเงินในบัญชีกระแสรายวันเราไม่มีจ่ายนะคะ เราจะต้องทำการโอนเงินเพื่อจ่ายก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทำใบผ่านรายการ PV นะคะ สมมุติว่าเป็นค่าอาหารกลางวันนะคะ เราก็เลือกจ่ายค่าอาหารกลางวันที่เราทำการจัดซื้อจัดจ้างไว้นะคะ สมมุติว่า สามหมื่น บาทนะคะ เราก็ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ หากมีภาษีหักหน้าที่จ่ายไหม บันทึกคำอธิบายหรือยัง เลขที่ใบผ่านถูกต้องหรือยัง วันที่จ่ายถูกต้องหรือยัง ถ้าถูกต้องท่านก็สามารถพิมพ์หรือกดบันทึกนะคะ เพื่อพิมพ์ย้อนหลังก็ได้นะคะ การจัดทำใบผ่าน PV ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านมีรายการนอกเหนือจากที่ทำรายการอัตโนมัติให้นะคะ ท่านก็กดล้างใบผ่านก่อนนะคะ แล้วก็เลือก keyword ที่ท่านต้องการเหมือนเดิมนะคะ ลักษณะเหมือนใบผ่านสามใบที่ผ่านมานะคะ